รถเข้าใหม่ครับท่านผู้ชมสำหรับใครกำลังมองหานะครับ Toyota Corolla Cross คันนี้นะครับเป็น 1.8 Hybrid Premium Safety นะครับเป็นรถปี 2022 นะครับกับเลขไมล์คันนี้วิ่งไปเพียง 51,000 โลนะครับนะออปชั่นมาครบหลังคาซันรูฟครบๆนะครับออกห้างป้ายแดงคันนี้นะครับอยู่ที่1,200,000 บาทนะครับราคาตอนนี้นะครับเหลือเพียงแค่ 799,000 บาทนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 13,000 บาทเท่านั้นนะออปชั่นมาครบจัดเต็มแบบนี้นะครับใครสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือ 2 อีกเช่นเคยนะครับอยู่กันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทย 68 แยก1นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับสำนักงานใหญ่นะครับนะวันนี้นะครับผมมีรถดีๆมานำเสนออีกหนึ่งรุ่นเลย ใครนะกำลังมองหารถไฮบริดน่าใช้ออปชั่นครบขี่ในเมืองสบายขี่ต่างจังหวัดก็ดีนะคันนี้บอกเลยนะเป็น 1.8 Hybrid Premium Safety เลยนะคันนี้ตัวท็อปสุดปี 2022 นะคันนี้กับเลขไมล์วิ่งไปเพียง 51,000 โลนะราคาออกห้างตอนป้ายแดงอยู่ที่ 1,199,000 บาทนะครับตีคร่าวๆไปประมาณ1.2 ล้านนะตอนนี้ราคาอยู่ที่ 799,000 เท่านั้น ราคาหายไปแล้ว 400,000 บาทนะครับนะกับเลขไมล์วิ่งไปเพียงแค่ 51,000นะครับรถอายุแค่ 2 ปีเท่านั้นตกเฉลี่ยใช้งานปีละประมาณ 25,000 โลนะครับออปชั่นมาเยอะแค่ไหนเดี๋ยวผมพาชมในคลิปนี้กันนะด้านหน้าก่อนมาด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับตัวรถนะครับเขาจะได้เป็นสีเทาแบบนี้นะครับสีเทาๆสีนี้บอกเลยคนนิยมใช้เยอะมากนะครับนะไฟด้านหน้าเขามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED แล้ว มาพร้อมไฟ daytime running light ให้ครบสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะได้ไปใช้งานคุ้มๆนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีกล้อง 360 องศานะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาพร้อมนะครับป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ5164 เป็นรถเข้าใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยทำการล้างน้ำเปล่าให้แค่1ทีแล้วก็มารีวิวให้พี่ๆดูก่อนก่อนที่มันจะติดจองเดี๋ยวทำการปรับสภาพจัดชุดใหญ่ให้นะครับแล้วก็ได้ล้อแม็กนะสำหรับตัวนี้นะครับมาเป็นล้อแม็ก two-tone ปัดหน้าเงาเป็นแม็กขอบ 18 ยางคันนี้เปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เป็นยางปี 2024 ยางมิชลินยางดีนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอใหม่แล้วเป็นรถมือเดียวเจ้าของมือเดียวสวยประวัติศูนย์แน่นอนนะครับแล้วก็กระจกมองข้างนะครับมาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้ในตัวนะกล้อง 360 มีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมือเปิดจะได้เป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมปุ่ม Smart Entry สามารถแตะเปิดได้นะครับติดฟิล์มแล้วรอบคันนะสำหรับคันนี้กระจกโตโยต้าแท้เดิมทุกบานนะครับสำหรับคันนี้มาที่ด้านภายในกันนะครับสำหรับภายในได้เป็นเบาะหนังสีแดงวายแบบนี้นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีแดงวายสวยๆสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะก็จะมีเฉพาะตัว Hybrid Premium กับ Hybrid Premium Safety นะเบาะหนังแบบนี้นะครับเดี๋ยวดูด้านภายในกันได้ออปชั่นอะไรไปบ้างนะครับนะสำหรับภายในนะครับพวงมาลัยมาเป็นพวงมาลัย3ก้านมาพร้อม multifunction นะครับแบบนี้เลยพวงมาลัยหุ้มหนังด้วยมาพร้อม multifunction cruise control มีนะครับระบบแจ้งเตือนก่อนการชนมีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนมีนะครับบอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มปรับระดับไฟสูงไฟต่ำไฟหน้าปรับระดับไฟหน้าอัตโนมัติด้วยเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสวยๆแบบนี้เลยสำหรับตัวท็อปเท่านั้นนะตัว Hybrid Premium ไม่มีเฉพาะ Hybrid Premium Safety นะครับแล้วก็ด้านคอนโซลด้านบนนี้ สวยๆเป็นพลาสติกนะตรงนี้ด้านตรงนี้จะได้เป็นหนังเดียวกับตัวเบาะนะเป็นสีแดงไวน์เหมือนกัน Air Duo Zone แยกอิสระซ้ายขวานะครับสามารถปรับออโต้ได้นะที่เปิดไฟพามาก็จะอยู่ตรงนี้นะ push start มีมาครบนะคันนี้นะเลขไมล์ 51,433 โลเท่านั้นนะกระจกมองหลังนะครับกระจกมองหลังตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มี wireless charger ให้นะครับตรงนี้แล้วก็มี EV mode โหมดการล้อลื่นไถล drive mode เกียร์ออโต้ครบนะยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ปรับสภาพใดๆที่วางแก้วน้ำ2ใบด้านตรงนี้นะครับสวยเดิมหมดนะครับด้านบนหลังคานะครับคุมโทนสีดำแบบนี้มีหลังคาซันรูฟให้ครบนะสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่หลังคาซันรูฟครบเลยนะครับได้ไปคุ้มแน่นอนนะสำหรับตัวนี้เป็นแบบสามารถเปิดปิดออโต้ได้ด้วยนะครับนี่คุ้มมากนะครับเบาะหนังสวยๆแบบนี้สภาพดีไม่มีเหี่ยวย่นนะครับที่วางพักแขนได้เป็นสีดำเป็นหนังเดียวกันนะครับมี power outlet ให้ครบนะคันนี้จะมีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนคือ airbag เขาก็มีมาให้ครบนะคันนี้ระบบความปลอดภัยดีเยี่ยมเดี๋ยวให้ดูกล้อง360องศานะคันนี้กล้อง360องศามีนะครับแล้วก็จะมีตัว blind spot sensor ให้ครบด้วยนะ blind spot sensor มีมาให้พร้อมนี่กล้อง360องศาแบบ 3D ด้วยนะครับนะสามารถดูได้หมดนี่ มีคนเดินผ่านนะครับนะมีให้ดูครบเลยออปชันมาครบไม่ต้องห่วงนะปลอดภัยแน่นอน ติดตั้งกล้องบันทึกด้านหน้าให้ครบเลยสำหรับตัวนี้นะแล้วก็มาดูด้านนี้การแผงประตูนะครับแผงประตูนะครับมาดูโครงสร้างบอดี้ตัวรถบ้างนะครับกระจกไฟฟ้านะครับออโต้นะครับคันนี้ออโต้4บานเลยนะครับนี่ได้เป็นกระจกออโต้4บานเลยนะสามารถใช้งานได้ตามปกติปรับพับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับออปชั่นครบๆนะครับนะแล้วก็หัวน็อตสภาพบอดี้ตัวรถกันนะครับก็คือเดิมหมดนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขยับเลยสภาพบอดี้ตัวรถนะครับผมพาให้ดูละเอียดนะครับพาให้ดูแบบละเอียดเลยนะครับเหมือนมาดูรถจริงที่บริษัทเพชรยนต์เองเลยนะครับนี่นะตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆหมดนะครับเหมือนออกจากศูนย์ป้ายแดงราคาหายไปแล้วป้ายแดงนะครับ 400,000 บาทนะคันนี้นะครับแล้วก็นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คด้านข้างเหมือนกันตรงนี้นะครับเดิมๆนะครับน็อตไม่ขยับสักตัวคันนี้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้นนะยังไม่ได้มีการเก็บสีด้วยแล้วก็ไม่มีสีให้เก็บด้วยคันนี้สีเดิมหมดนะครับนะแล้วก็มาดูด้านท้ายกันนะครับด้านหลังฝั่งผู้โดยสารด้านหลังมีแอร์หลังให้ครบนะครับเป็นรุ่น5ที่นั่งนะครับได้เป็นเบาะหนัง3หมอนสวยๆแบบนี้เป็น SUV น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะสำหรับตัวนี้นะครับคนนิยมมากนะครับใช้ในเมืองก็ดีนะครับขี่ทางไกลก็ดีนะสำหรับคันนี้เป็นตัวไฮบริดประหยัดแน่นอนนะครับโครงสร้างบอดี้ตัวรถนะครับผมรับประกันให้เลยนะสวยทุกจุดนะครับนะรถไม่มีการทำมานะครับแล้วก็ด้านหลังมาพร้อมดิสเบรก4ล้อนะครับโครงสร้างบอดี้ตัวรถโช้คผมรับประกันให้ไม่มีรั่วซึมอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนรอย ที่เขาฉีดน้ำยายางดำนะครับนะไม่ต้องห่วงนะโครงสร้างบอดี้ตัวรถไม่มีอะไรแตกหักใดๆเหลี่ยมสันตัวรถสวยนะครับรับประกันไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้มาแน่นอนนะครับแล้วก็ด้านท้ายนะครับไฟด้านท้ายเข้ามาเป็นแบบ LED แล้วด้วยนะเซ็นเซอร์ด้านท้ายมีมา2จุดนะครับนะ4จุดเลยนะแล้วก็ด้านข้างนะครับสภาพสวยแล้วก็ดูฝาท้ายกันฝาท้ายเข้ามาเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะนี่ ฝาท้ายมาเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะ แล้วก็มีพรม 3D ให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้นะครับพรมด้านล่างก็เป็นแบบ 3D ด้วยนะ ดูภายในสวยนะครับบอดี้เดิมหมดนะครับ หลังคาสลูปชัดเจน ไฟส่องสว่างให้ครบนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ เปิดออกมาด้านท้ายนะครับ มีพรม 3D ให้อีกนะครับสำหรับที่รองตรงนี้นะครับ นี่โหหลายชั้นมากนะครับ เปิดให้ดูตรงนี้นะครับจะเป็นชุดเติมลมฉุกเฉินนะครับนะ ไม่มียางไหลแล้ว เป็นชุดเติมลมฉุกเฉินสภาพสวยบอดี้เดิมหมดนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยเดิมหมดนะครับโครงสร้างบอดี้เดิมไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับนะให้ดูได้แบบนี้เลยแบบละเอียดนะครับ เหมือนมาดูรถจริงแต่ทำการปรับสภาพทำสปาใหญ่ให้หมดนะครับนะ ไม่ต้องห่วงนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยเดิมหมดนะครับนะประตูท้ายแบบไฟฟ้าสามารถล็อกฝาท้ายได้นะครับนี่นะประตูท้ายก็คือเดิมๆหมดนะครับซีลด้านนี้นี่ให้ดูได้หมดนะครับเดิมๆหมดนะครับนะสีเดิมทั้งคันนะครับคันนี้สวยจริงเข้ามาสภาพแรกเข้าก็เป็นแบบนี้เลยนะครับใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะสำหรับคันนี้นะครับ 799,000 บาท แล้วฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณเดือนละ 13,000เท่านั้นนะภายในคันนี้นะครับโอ้โหบอกเลยแจ่มมากนะภาษีพรบเราต่อให้ครบนะไม่ต้องห่วงมี book service นะครับจากศูนย์ให้ครบเลยนะไม่ต้องห่วงนะเหมือนได้ออกไปสภาพป้ายแดงในราคาที่ถูกกว่าป้ายแดงนะครับ 400,000 บาทเลยนะครับนะแล้วก็หัวน็อตนะครับสภาพบอดี้โครงสร้างตัวรถเหมือนกันเดิมๆนะครับแผ่นเพจนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนี่รถปี 2022 นะครับจดทะเบียนปี 22 เลยนะคันนี้สวยงามมากๆนะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะคันนี้โครงสร้างบอดี้ตัวรถฝั่งนี้เหมือนกันนี่เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับเดิมๆหมดนะครับคันนี้สวยจริงนะครับนะอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับตัวท็อปๆแบบนี้โลโก้ด้านข้างนะครับไฮบริดชัดเจนนะครับสวยๆแบบนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนเดี๋ยวทำการปรับสภาพจัดชุดใหญ่ให้เลยเดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องกันดีกว่านะครับมาต่อที่เครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรนะครับนะเป็นเครื่องยนต์ 1,800 ผสมระบบไฮบริดนะคันนี้เป็นตัว 1.8 ไฮบริดนะก็จะเป็นตัวน้ำมันอย่างเดียวนะครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะไม่ต้องไปชาร์จแบตเพิ่มความประหยัดนะคันนี้บอกเลยว่ามี warranty ศูนย์อยู่นะคันนี้ประกันศูนย์ยังเหลืออยู่แล้วก็ประกันแบตอีก10 ปียังเหลือยาวๆนะครับไม่ต้องห่วงเอาไปใช้งานคุ้มๆก็สภาพแรกเข้าจริงๆนะผมยังไม่ได้ล้างไม่ทำความสะอาดใดๆมาแรกเข้าก็มารีวิวให้พี่ๆดูก่อนเลยนะครับนานๆจะเข้ามาทีตัวท็อปๆแบบนี้นะครับบอกเลยสภาพเครื่องยนต์เดิมๆนะครับนะแล้วก็ซีลตรงนี้นะครับไม่มีรั่วซึมใดๆเครื่องยนต์เดิมหมดใช้งานไปเพียงแค่ 51,000 โลนะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับนะกับราคาหายไปแล้ว 400,000 บาทเลยนะใครยิ่งซื้อสดนะผมบอกเลยคุ้มมากนะสำหรับคันนี้นะครับโครงสร้างบอดี้ตัวรถมาดูกันนะครับนะด้านในเหมือนกันนะครับก็เดิมๆหมดนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับใดๆคันด้านหน้านะครับเดิมหมดพลาสติกเดิมหมดนะครับหม้อน้ำเดิมพัดลมเดิมหมดนะครับนะผมรับประกันให้เลยนะครับได้ไปเอาไปใช้งานคุ้มๆอีกยาวๆแน่นอนนะตะเข็บเม็ดอาร์คฝั่งนี้เหมือนกันสวยสภาพดีสภาพเดิมหมดนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนด้านบนโอ้โหเหมือนออกป้ายแดงจริงๆนะครับคันนี้นะครับต้องบอกตามความเป็นจริงเลยว่าสวยจริงนะคันนี้นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับนี่หัวน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับเลยนะครับนี่ภายในสวยบอดี้เดิมได้รถปี 2022 เลยกับเลขไมล์วิ่งไปเพียง 51,000นะครับสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับราคาหายไปแล้ว 400,000 บาทนะครับป้ายแดงนะครับบอกเลยว่าฟรีดาวน์ยากนะครับนะมาที่ผมนะครับสามารถฟรีดาวน์ได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับสามารถคันนี้รายได้ 26,000 ขึ้นไป สามารถออกคนเดียวจบฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีคนกู้ร่วมนะอาชีพพนักงานบริษัท หรือว่าเป็นค้าขายหรือว่าเป็น ผู้รับเหมาอะไรสามารถออกได้หมดทุกอาชีพนะยินดีรับทุกอาชีพนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศดอกเบี้ยถูกด้วยเริ่มต้น 2.39 เท่านั้นอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับฟรีด้วยไม่เสียค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมให้ดูอีกอย่างหนึ่งด้านบนฝากระโปรงนะครับลืมให้ดูนะครับนะตะเข็บเป็นอาร์คด้านบนชัดเจนนะครับโลโก้คำเตือนครบรอยซีลด้านบนนะสามารถเอาเล็บจิกเข้าได้เลยมาดูรถจริงนะครับมาทดลองขับกันได้นะครับบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 นะครับเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับที่บริษัทเรามีรถให้เลือกมากกว่า 400 คันเลยนะสำหรับ Cross Hybrid Premium Safety ตัวท็อปๆแบบนี้นะครับมีมาไม่บ่อยนะครับรีบจัดรีบจองก่อนที่จะติดจองได้นะสำหรับคันนี้นะครับใครสนใจติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ 0622690550 นะครับด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างหรือ ID Line สามารถแอดเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ดูรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับเครดิตดีใช้บัตรประชาชนออกรถแค่ใบเดียวอนุมัติภายในวันยังได้เลยนะมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วย1ปี24ชั่วโมงนะครับแล้วก็ล้างขัดเคลือบสีทำสปาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับดูแลรถให้หมดทุกอย่างแน่นอนนะครับในราคาที่ 799,000 เท่านั้นนะครับถ้าใครสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ